ราวการบำเพ็ญบารมี 10 ชาติภพสุดท้ายของพระพุทธเจ้า ชาติที่สอง มหาชนกชาดก หรือพระมหาชนก ในชาติภพนี้ พระองค์ได้ถือกำเนิดเป็นพระมหาชนกราชกุมาร ผู้ได้เดินทางไปค้าขาย ณ ดินแดนสุวรรณภูมิ แต่แล้วระหว่างเดินทางก็ต้องประสบกับภัยพิบัติ จนเรือแตกอยู่กลางมหาสมุทร ผู้คนทั้งหลายต่างก็จมน้ำตายบ้าง เป็นเหยื่อของสัตว์น้ำบ้าง แต่อย่างไรก็ดี แม้จะยังไม่อาจที่จะสามารถมองเห็นฝั่ง พระมหาชนกก็ยังคงไม่ทรงละความอุตสาหะ ยังคงเพียรพยายามว่ายน้ำอยู่ท่ามกลางมหาสมุทร โดยกำหนดทิศทางไปยังกรุงมิถิลา จนกระทั่งว่ายไปเรื่อยๆ ถึงวันที่ 7 นางมณีเมขลา ซึ่งเป็นเทพธิดาผู้รักษามหาสมุทร จึงได้ชื่นชมในความเพียรของพระองค์เป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ได้ช่วยนำพระองค์ไปส่งยังกรุงมิถิลา แล้วก็ได้กลับไปครองราชสมบัติในที่สุด ชาติภพนี้จึงเป็นชาติภพที่พระพุทธเจ้าได้ทรงบำเพ็ญวิริยะบารมี ซึ่งเป็นบารมีที่เกิดจากความเพียร